นี่คือมาร์คหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาและเขาชอบกด เขากดทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทนพฤติกรรมชอบกดได้โดยเฉพาะแฟนของเขา มาร์คชอบกดเปิดปิดไฟซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีก จนแฟนทนไม่ได้แล้วไล่เขาออกจากบ้าน มาร์คเสียใจแต่ก็ไม่มากไม่ได้ต้องการอะไรขอเพียงแค่ปากกาไว้กดสักด้ามก็สบายใจ มาร์คแวะไปคาเฟ่ที่คุ้นเคยในละแวกนั้น หยิบคุกกี้เสี่ยงทายที่ร้านมาหนึ่งกำมือ แกะออกมาเจอกับคำทำนายที่ว่า คุณเชื่อในพรหมลิขิตไหม อยากเจอคู่แท้หรือเปล่า คุณจะต้องกด ต้องเขย่า และเผื่อแผ่แล้วคู่แท้จะมาเองพออ่านจบเขาก็รีบมองหาคู่แท้ที่ว่าอาจจะเป็นบาริสต้าหรือแม่สาวโต๊ะนู้นหรืออาจจะเป็นเธอคนนี้ มาร์คเริ่มประหม่าคิดอะไรไม่ออกเอาแต่กดกดแล้วก็กด นี่คือซูซาน เธอชอบเขย่า ไม่ว่าจะเป็นที่ผสมค็อกเทล ลูกโลกมหัศจรรย์ ลูกเต๋า กล่องของขวัญ แล้วก็ลูกอม เธอยังชอบนอนดูอะไรบางอย่างสั่นและเขย่า เช่นโคมไฟบนเพดาน โทรศัพท์ โทรทัศน์ ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวเธอเอง มาร์คเขินจนกดปากกาไม่หยุดทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนั่นก็คือเสียงเขย่าที่ดังมาจากซูซาน ผู้หญิงที่นั่งเขย่าอยู่ข้างๆเขานั่นเอง มาร์คชอบกด และเธอก็ชอบเขย่า แล้วเขาทั้งคู่ก็ได้เจอสิ่งที่เกิดมาเพื่อกันและกัน เหมือนที่คำทำนายบอกไว้ มาร์คอาจจะเจอคู่แท้แล้วก็เป็นได้ และซูซานก็อาจจะเจออะไรที่ใช่เข้าให้แล้วเช่นกัน